ไม่กี่กิโลเมตรจากเมือง นาชิก เมืองเล็กๆที่สำคัญทางด้านอุตสาหกรรม ของรัฐมหาราษฏระอินเดีย ครอบครัวเออร์วาสติ กำลังทำการสร้างบ้านหลังใหม่ เพราะพวกเขามีความเชื่อในเทพเจ้าไซบาบาที่อยู่ที่เชิญดิดเป็นอย่างมาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปี สองพันสิบสอง ตอนนั้นแพรนาเรียนอยู่เกรดเจ็ด ตอนที่พ่อแม่ของเธอโทรมาขอให้ช่วยลูกสาว เรื่องมันเกิดขึ้น สามเดือนก่อนที่จะมาพบผม แพรนากำลังปิดเทอมหน้าร้อน วันหนึ่งเธอก็เดินเข้าไปในเขตก่อสร้างที่พ่ออยู่ อาคารกำลังถูกก่อสร้างอยู่ตรงนั้น
ถามตำรวจให้เรียบร้อย งานจะได้เดินหน้าสักสิบเปอร์เซ็นต์นะ ฮะ
พ่อคะหนูเดินเล่นได้ไหม
เออฮะ โอ้ได้สิจ๊ะระวังด้วยนะ
ค่ะพ่อ
เดี๋ยวผมจะให้คนของผมเข้ามาดูอีกทีว่าจะตกแต่งตรงไหนไม่ต้องห่วงนะส่วนงานภายในจะมีคนมาดูหลังจากออกแบบแล้ว
อ๋อครับครับเชิญเลยครับ อ๋อ อ๋อได้ครับ
หลังกลับมาจากที่นั่นแพรนาก็ป่วยทันทีเลยค่ะ ไข้ขึ้นสูงอย่างน่าตกใจ แพทย์ให้ยาปฏิชีวนะพร้อมทั้งยาแก้ไข้มากิน แต่ก็ไม่ทำให้เธอดีขึ้นเลย ทั้งฉันและสามีเป็นห่วงลูกมาก กลัวว่าจะเป็นอะไรไป เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไร แต่ว่านั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นบางอย่างที่น่ากลัวเกิดขึ้น ไม่กี่เดือนต่อมาแค่คิดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็ทำให้ฉันกลัวจนตัวสั่น
แม่คะไข้หนูลดลงแล้ว
อืม
โอ้พระเจ้า ป่วยแล้วยังจะเถียงอีกเหรอเนี่ยฮะ
ผมคิดว่าเราน่าจะหาแผนสองเอาไว้ถ้าไข้ยังไม่ลดนะ
<laughs> ไม่หรอก ไข้เกือบจะลดแล้ว ฉันสวดมนต์ทุกวันขอให้ลูกหาย หวังว่าลูกจะไม่เป็นไร นอนพักมากๆสิลูก
แม่คะไม่เอาน่าทำไมต้องเอาพระเจ้ามายุ่งด้วยแม่ขอกระทั่งเรื่องเล็กๆอ่ะยังกับพระเจ้าไม่มีอย่างอื่นทำเลิกรบกวนพระเจ้าด้วยเหตุผลบ้าๆนี่ได้แล้วนะ
นี่ลูก ลูกไม่ควรจะพูดแบบนี้นะ เป็นเพราะพระองค์เราถึงมีชีวิตที่ดี พระองค์ส่งลูกสองคนมาให้กับเราเนะ
พ่อรู้หรือเปล่าคะว่าหนูเป็นคนที่นับถือพระองค์มากๆพวกเราเข้าใจกันหนูเป็นเพื่อนกับพระเจ้านะหนูช่วยให้น้องได้เป็นเพื่อนกับท่านด้วยแม่ให้หนูเอาไปเล่นกับวีนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้จ้ะ ลูกป่วยก็ต้องกินยา ลูกยังไม่ค่อยสบายนะ ถ้าหายแล้วจะเล่นเท่าไหร่แม่ก็ไม่ว่านะรู้ไหม
มีอะไรเหรอวินิต รู้อะไรไหมนายควรฉี่ใส่ผ้าอ้อมแม่จะรักนายเลยล่ะ
โอ้พระเจ้าอย่าตามใจเขานักสิ ฟังนะ อย่าไปทำนิสัยไม่ดีตอนที่อยู่โรงเรียนเป็นเด็ดขาดเลยนะ ลูกน่ะเพิ่งจะหายป่วยเข้าใจไหม ไปลุกขึ้นรถโรงเรียนน่าจะมาแล้ว
เอ๊ะ รูปของไซบาบาอยู่ที่ไหนอะ แม่
แพรนาไปขึ้นรถ
แต่แม่แม่คะ
รถโรงเรียนมาแล้วลูก
แม่คะมัน
ว่าไงนะ โอ้ดีใจด้วย ดีจังที่เราได้รับอนุญาตจากท้องถิ่นให้ดำเนินการได้ดีมากๆเลยเดี๋ยวไว้คุยกันนะ เยี่ยมเลยพระเจ้า ที่รักคุณอยู่ไหน โอ้พระเจ้าเพราะพระองค์ช่วยเราแท้ๆเลยที่รักมานี่หน่อยสิ
อะไรคะ
รีบมาไหว้ท่านไซท่านช่วยเราไว้
มีอะไรเหรอ
ผมมีข่าวดีนะ <laughs>
ข่าวดีอะไรคะถึงดีใจขนาดนั้นน่ะ
ผมได้รับอนุญาตให้ดำเนินการก่อสร้างได้แล้วนะสิ
อ๋อ
นี่มาทำอะไรตรงนี้ เมื่อกี้มีมี
มีอะไรเหรอรีบขึ้นรถกันได้แล้ว
แม่คะหนูสัญญาว่าหนูจะสอบให้ได้คะแนนสูงสุดในห้อง
จ้ะแต่หนูต้องเลิกซนเลิกแกล้งเพื่อนก่อนนะเข้าใจไหม
พระเจ้าผู้เมตตา ผมแค่อยากจะขอให้ครอบครัวของเรานั้นมีความสุข
พ่อทำอะไรอยู่แล้วคะเป็นอะไรไปคะ พ่อสบายดีไหมเนี่ย <laughs>
หัวเราะทำไมลูกตลกอะไรเหรอไหนบอกมาสิ
พ่อกำลังเคารพกำแพงนะสิ
หยุดนะ
นี่
ทำไมลูกไม่เห็นรูปท่านไซที่ผนังเลย ลูกไม่ควรล้อเล่นกับเรื่องนี้นะ
แต่พ่อคะที่กำแพงไม่เห็นจะมีรูปอะไรเลยอะ
เพรนาหยุดเดี๋ยวนี้นะ
แม่คะหนูพูดเรื่องจริงนี่
พอแล้วไปกลับห้องได้แล้ว
แต่แม่คะ
กลับห้องไป
ลูกไม่เห็นรูปท่านไซที่ผนังเลยลูกไม่ควรล้อเล่นกับเรื่องแบบนี้นะ
ทำไมพ่อถึงไม่เชื่อเรื่องที่เราพูด ว่าเราไม่เห็นรูปที่ผนังเลย เราไม่เห็นน่ะ ว้าวที่นี่สุดยอดไปเลย เหมือนในฝันเลยอ่ะ อยากอยู่ที่นี่จัง
ฮะ
แม่ แม่คะ แม่ แม่เปิดประตู แม่เปิดประตูเร็วแม่ แม่คะเปิดประตูให้หนูหน่อย แม่คะเร็วๆค่ะเปิดประตูหน่อย แม่คะเปิดประตูแม่คะได้โปรดเถอะ แม่คะเปิดประตูหน่อย พ่อคะแม่คะ
มีอะไรแพลนา
พ่อคะมีใครก็ไม่รู้อยู่ในห้องหนู
ใครลูกลูกแค่ฝันร้ายไม่มีอะไรหรอก
ไม่ค่ะมีบางคนอยู่ในห้องจริงๆบนเตียง
นี่ลูกฝันร้ายนะ
ลูกรัก งั้นลูกนอนกับเราที่นี่แล้วกันนะเดี๋ยวพ่อไปดูที่ห้องให้นะ นอนได้แล้วลูกไป
มาไม่มีอะไรนะลูกนะ
นิดเธอรู้ไหมว่าบ้านในความฝันของพี่สวยมากแค่ไหนมีชุดสวยๆมีตุ๊กตาใหม่ๆแล้วก็ช็อกโกแลตเต็มไปหมดวันหลังพี่จะพาเธอไปดีไหมอ่ะ
อืมลูกรักเดี๋ยวพ่อออกไปข้างนอกเดี๋ยวกลับมานะ
และแพลนาก็ดูแลน้องดีๆนะ ห้ามแกล้งน้องเด็ดขาดเลย รู้ไหม <laughs> อืม
บาย
บายค่ะ
รักลูกนะ
ไปเล่นข้างนอกกันฮึ ฮึบบ้า วู้ สนุกไหม มันคือ คำว่า วินิต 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 วินิต
วินิต
วินิต
ลูกแม่แพรนาแพรนา
แพรนาแพรนา
ไม่เป็นไรนะลูก
พ่อกลับมาแล้วเหรอหนูหาวินิตไม่เจอ หนูทำการบ้านอยู่หนูไม่รู้ว่าน้องหายไปไหนอะค่ะหนูไม่รู้
แพรนา น้องกำลังจะจมน้ำแล้วยืนเฉยไม่ช่วยน้องเลยเหรอแพรนา
พ่อคะหนูได้ยินเสียงน้องนะคะ แต่หนูไม่เห็นน้องเลยอะ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่ระวัง ถ้าน้องจมน้ำไปจะทำยังไง เพราะดีที่แม่เห็นทัน ไปอยู่ไหนมาพ่อถามเนี่ยตอบมาสิ
หนูพูดความจริงค่ะพ่อหนูไม่เห็นแม่เลยแล้วก็ไม่เห็นน้องด้วย
อย่าพูดแบบนี้นะ ถ้าเขาไม่ใช่วีนิตแล้วเขาเป็นใครล่ะ ตาบอดหรือไงฮะ
พ่อคะมีคนตบหนู มีคนดึงมือหนูค่ะ
ลูกเป็นอะไรของลูกเนี่ยนี่แม่ลูกไง
แม่เหรอ พ่อพูดอะไรคะหนูไม่เห็นแม่ไม่เห็นน้องเลย
ชีวิตผมตอนนั้น ไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องเจอกับเรื่องพวกนี้ ผม ไม่เคยคิดว่าจะเห็น เพราะผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ จนกระทั่งได้เห็นกับตาตัวเอง ไม่งั้นก็คงไม่เชื่อ ตอนแรกคิดว่า ลูกผมมีปัญหาทางจิต เราพาเธอไปหาหมอ พาไปหาหมอตา แล้วก็จิตแพทย์ ทุกอย่าง และภรรยาผม ก็แนะนำให้พาแพรนาไปหาวิธีแก้ทางไสยศาสตร์ เอาตรงๆเลยนะ ผมน่ะไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่หรอก
ราวี ทำไมคุณไม่พยายามเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดบ้าง พาเธอไปหาหมอใช่ไหม แล้วลูกหายไหม
ถ้าที่นี่รักษาไม่ได้ ผมจะพาไปที่อเมริกาที่ไม่ใช่พ่อมดหมอผีแบบนี้เสียเท่าไหร่ก็ยอม
นี่ราวีฉันรู้จักอยู่คนหนึ่งนะ เขารักษาหายมาหลายเคสแล้ว มากไปกว่านั้น เราไม่มีทางเลือกไหนอีกแล้วนะราวี
พอได้แล้วนะผมบอกว่าผม อะไรเนี่ย นี่มันอะไรกันน่ะ
แพลนาก็หายไปด้วย แล้วแล้วเสียงมาจากไหน
ไปดูตรงนู้นกันไป ฮะ
แพลนา แพลนา
ขึ้นไปได้ยังไงอะ
ค่อยๆลงมานะลูก
แพลนา
อย่าแพลนาอย่าโดดนะ
อย่านะลูก พ่ออยู่นี่แล้วอย่าโดดนะลูก
ราวีเร็วเข้าสิทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ
พ่ออยู่นี่แล้ว
แพลนา
แพลนาแพลนา
แพลนา แพลนาแพลนา
แพลนาแพลนา
แพลนา
แพลนา ฮะ วันนั้นพอเห็นแบบนั้นผมก็คิดว่า ควรจะพึ่งไสยศาสตร์ ถึงผมจะไม่เชื่อแต่เราไม่มีทางเลือก แล้ววันหนึ่ง ด้วยอำนาจของพระผู้เป็นเจ้า มีคน ให้เบอร์ของหมอผีที่เก่งๆ ถึงผมจะไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่ก็ไม่มีทางเลือกสำหรับเราอีกแล้ว